นอกจากปืนกระบอกนั้นในภาพยนตร์เรื่อง Prey มีอะไรที่เชื่อมโยงเชื่อมต่อเป็น Easter Egg หรือว่าเป็น Reference จากภาพยนตร์ชุด Predators บ้าง วันนี้เราจะมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมจีน Viewfinder นะครับ คลิปนี้เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากภาพยนตร์เรื่อง Prey ครับ ที่เราเพิ่งจะรีวิวกันไป แล้วก็หลายๆ คนก็ถามถึง Reference หรือว่า Easter Egg ที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แน่นอนว่าหลายคนมองเห็นครับว่าในภาพยนตร์เรื่อง Prey ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นก่อนภาพยนตร์เรื่อง Predator ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นานประมาณ สองร้อย ปีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นหนังภาคต้นที่เกิดขึ้นทีหลังเนี่ยในหนังเรื่องนี้ก็เต็มไปด้วยจุดเชื่อมต่อแล้วก็ Easter Egg มากมายครับที่มันเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่อง Predator มันมีจุดไหนตรงไหนน่าสนใจบ้าง วันนี้เราจะมาเก็บกันทุกเม็ดเลยครับ เริ่มต้นจากประเด็นนี้ก่อนครับ พอเราพูดถึง Easter Egg หรือว่า Reference จากหนังชุด Predator ที่ควรจะมาถูกใส่ไว้ในหนังเรื่อง Prey เนี่ยมันเป็นหัวข้อที่ความจริงแล้วตัวผู้กำกับหนังเรื่อง Prey เนี่ยพูดถึงตั้งแต่ก่อนจะทำหนังเรื่องนี้แล้วครับแดน ทรัสเทนสเบิร์กนะครับผู้กำกับหนังเรื่อง Prey ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าตัวเขาเองรวมทั้งทีมงานภาพยนตร์เรื่อง Prey เนี่ยมีการคิดแล้วก็ไตร่ตรองเรื่องของการใส่ reference จากหนังชุด Predator มากพอสมควรครับตัวแดน ทรัสเทนเบิร์กผู้กำกับเองนะครับมีการเล่านะครับว่าในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Prey เนี่ยมีการพูดกันด้วยซ้ำไปครับว่าหรือเราจะเรียกมาร์คในเรื่องว่า chopper เหมือนกับที่ตัวอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เคยเรียกเฮลิคอปเตอร์ที่จะมาช่วยว่าเป็น chopper ดีอะไรแบบนั้นครับแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำนะครับเพราะความตั้งใจของแดน ทรัสเทนเบิร์กผู้กำกับเรื่อง Prey เนี่ยเขาตั้งใจเอาไว้ว่า Easter Egg ต่างๆที่จะปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Prey เนี่ยมันต้องไม่เป็น Easter Egg แบบใส่เข้าไปแบบโต้งๆนะครับดังนั้นทุกจุดทุกตอนที่ปรากฏมาทุก Easter Egg ที่ถูกใส่เข้ามาเนี่ยมันไม่มีอันไหนครับที่ออกแบบมาก่อนที่เรื่องราวจะจบแบบว่าอันนี้ต้องใส่ให้ได้อันนี้ต้องมีอันนี้ไม่มีไม่ได้แบบนั้นไม่ได้มีการออกแบบแบบนั้นครับดังนั้นจุดไหนบ้างที่ปรากฏแล้วก็ถูกใส่เข้ามาอย่างจงใจนะครับในภาพยนตร์เรื่อง Prey เราไปดูพร้อมๆกันครับ จุดแรกก็คือตอนจบของเรื่องครับอันนี้หลายคนรู้ดีละผมจะไม่ไปแบบละเอียดมากนะครับเอาแค่คร่าวๆก็แล้วกันเรื่องของปืนกระบอกนั้นทุกคนที่เป็นแฟน Predator เห็นทันทีครับว่าปืนกระบอกที่นางเอกได้รับมาตอนท้ายเรื่องเนี่ยมันคือปืนกระบอกเดียวกันกับที่ตัวละครของแดเนียล โกลเวอร์ได้รับจาก Predator มาหลังจากสังหาร Predator ไปหนึ่งตัวนะครับในหนังเรื่อง Predator ภาคสองแล้วในปืนเนี่ยก็สลักชื่อของราฟาเอล อาโดลินีแล้วก็ลงปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าเอาไว้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ยากเลยครับใช่ครับมันเป็นปืนกระบอกเดียวกันจริงๆแต่จุดที่น่าสนใจก็คือความจริงแล้วปืนของราฟาเอล อาโดลินีเคยปรากฏหลังจากภาพยนตร์เรื่อง Predator ภาคสองมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้เป็น Predator ในฉบับภาพยนตร์ครับมันถูกปรากฏมาในฉบับหนังสือการ์ตูนครับเรื่องราวของราฟาเอล อาโดลินีนะครับเคยถูกเขียนเอาไว้ในหนังสือการ์ตูน comic A Decade of Dark Horse นะครับหนังสือการ์ตูนที่ตีพิมพ์แล้วก็จำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ ซึ่งเรื่องของตัวละครราฟาเอล อัลดอรินีถูกเขียนแตกต่างจากที่เราได้รู้ในเรื่อง Prey ครับ ในฉบับการ์ตูนเนี่ยเขาเขียนให้ราฟาเอล อัลดอรินีเป็นโจรสลัดครับที่คุมเรือโจรสลัดลำเล็กๆอยู่ ตัวของราฟาเอล อัลดอรินีซึ่งเป็นหัวหน้าโจรสลัดเนี่ยได้ Predator มาเป็นพวกครับ เพราะว่าลูกน้องแกทรยศ ฉากจบของราฟาเอล อัลดอรินีเนี่ยคือตอนที่ราฟาเอล อัลดอรินีกับ Predator ยืนพิงหลังกันเพื่อต่อสู้ครับ แต่ดันมาโดนลูกน้องของแกเนี่ยลอบยิงด้วยปืน เสียชีวิตครับ แต่ก่อนที่ราฟาเอล อัลดอรินีจะเสียชีวิตเนี่ย แกมอบปืนประจำตัวกระบอกนี้ครับ ที่สลักชื่อของแก แล้วก็ลงปี พันเจ็ดร้อยสิบห้า เอาไว้เนี่ย ให้ Predator ตัวนั้น แล้วก็บอกว่า take it ไอ้นั่นก็เอาไปครับ แล้วก็กลายมาเป็นจุดเชื่อมต่อที่ปรากฏใน Predator ภาค สอง ครับ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ครับว่าเรื่องราวของราฟาเอล อัลดอรินีที่เคยถูกเขียนเอาไว้ใน Predator ฉบับ comic มีการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็เขียนเรื่องราวของตัวละครราฟาเอล อัลดอรินีขึ้นมาใหม่ครับ ให้กลายเป็นล่ามที่อยู่กับพวกฝรั่งเศสที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง Prey นั่นเองครับปืนของราฟาเอล อัลดอรินีจากปี พันเจ็ดร้อยสิบห้า กระบอกนี้ถือว่าเป็น Easter Egg ที่ปรากฏแบบโต้งๆนะครับ แต่นั่นไม่ใช่อย่างเดียวครับ ที่ปรากฏแบบโต้งๆในหนังเรื่อง Prey นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของประโยคคลาสสิกครับ ที่ตัวละครพูดและเป็นประโยคที่ใครเป็นแฟน Predator เนี่ยจะรู้สึกคุ้นๆหูจากหนังชุด Predator ครับ ประโยคแรกก็คือ if it bleed we can kill it ถ้ามันเลือดไหลได้เราฆ่ามันได้
If it bleeds, we can kill it.
ใช่ครับ ประโยคนี้ตัวละครดัชของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เคยพูดเอาไว้ใน Predator ภาคแรกครับ
If it bleeds, we can kill it.
รวมทั้งอีกหนึ่งประโยคครับ ประโยคที่ตัวละครนารูนางเอกของเรื่องพยายามจะบอกให้ Predator ว่า do it do it now ใช่ครับ มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เคยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อครับ ให้มันเข้ามาจะได้ฆ่ามัน ก็พูดประโยคเดียวกันครับ
Come on. Do it. Do it!
และทั้งสองประโยคคลาสสิกนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Easter Egg ที่สืบเนื่องมาจาก Predator จากปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ อีกฉากหนึ่งที่เป็นฉากจำจากหนังเรื่อง Prey นะครับ คือฉากของหมีกริซลี่ตัวนั้นครับ หมีตัวใหญ่ๆที่นางเอกเกือบจะโดนกินนั่นแหละครับ ที่หมามันล่อไปนั่นแหละครับ แล้วสุดท้ายหมามันก็พากลับมา แต่ไอหมีตัวดังกล่าวเนี่ยก็จบชีวิตลงด้วยตัวละคร Predator ที่มันยกขึ้นไปอย่างนี้แล้วเลือดไหลลงมาเต็มตัวนั่นแหละครับ ฉากการต่อสู้การปะทะกันระหว่างมนุษย์ต่างดาวไอ้ Predator เนี่ยกับหมีเนี่ยในหนังเรื่อง Predator ไม่เคยปรากฏมานะครับ แต่ฉากดังกล่าวเนี่ยน่าจะมี reference มาจาก Predator ฉบับ comic ครับ อันนี้มาจาก Dark Horse Comic ปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เช่นเดียวกันครับ ตัว Predator เนี่ยต่อสู้กับหมี Grizzly ครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะเป็น reference ที่ถูกเอามาใช้งานในภาพยนตร์เรื่อง Prey นั่นเองครับ ยังไม่หมดครับ อีกหนึ่งอันที่น่าสนใจแล้วก็มาจาก Predator ต้นฉบับปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ กับฉากคลาสสิกครับที่ตัวละครเอาโคลนพอกหน้าพอกตาพอกตัวลดอุณหภูมิร่างกายครับ เพื่อจะพรางตาไม่ให้ไอ้เครื่องจับอุณหภูมิของ Predator เนี่ยมันมองเห็นแกได้ครับ ฉากตัวละครที่ถูกปกคลุมไปด้วยโคลน ก็ปรากฏขึ้นมาในภาพยนตร์เรื่อง Prey เช่นเดียวกันครับ มันคือฉากที่นางเอกลงไปในบ่อโคลนดูดครั้งแรกครับ แล้วเธอก็ใช้ขวานแล้วก็ลากตัวเองขึ้นมาจากโคลนได้ ถึงแม้ว่าเธอจะถูกโคลนปกคลุมถึงแค่ช่วงคอนะครับ หน้ายังไม่เป็นโคลนเหมือนอาโนนะ แต่หลายคนที่เป็นแฟน Predator ก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าการใส่ฉากโคลนที่ปกคลุมไปทั่วร่างกายของตัวละครหลักของเรื่องเนี่ย น่าจะเป็นอีกหนึ่ง reference หรือว่า Easter Egg ที่สืบเนื่องมาจาก Predator ต้นฉบับนั่นเองครับ อีกอันหนึ่งครับ อันนี้เป็น Easter Egg รวมทั้งเป็น reference หรือว่าเป็นเกล็ดเป็น trivia ก็น่าจะพูดแบบนั้นได้ครับ ดีไซน์ของตัว Predator นั่นเองครับ ถ้าเราเอารูปมาวางเทียบกันเลยเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตัวละคร Predator ต้นฉบับจากปี แปดสิบเจ็ด กับไอตัว Predator ที่อยู่ในเรื่อง Prey ที่อายุต่างกันมากพอสมควรเนี่ย อย่างน้อยๆก็ สองร้อย ปีเนี่ยหน้าตามันดูไม่ได้ใกล้เคียงกันมากนักครับ คือไม่ได้เหมือนกันแบบถอดด้ามแบบนั้น มีความต่างกันบางจุดครับ ซึ่งแฟนๆ Predator หลายคนเขารู้สึกว่าไอตัวใหม่ที่อยู่ในเรื่อง Prey เนี่ย หน้าตามันคล้ายคลึงกับ concept art ที่ตัวของสแตนวินสตันคนออกแบบตัวละคร Predator เคยร่างเอาไว้ครั้งแรกครับ ดีไซน์จากตอนนั้นนั่นแหละครับ ที่เขาว่ากันว่ามันน่าจะถูกนำมาใช้อ้างอิงในการออกแบบตัวละคร Predator ในหนังเรื่อง Prey นั่นเองครับ สุดท้ายครับความเชื่อมโยงของหนังเรื่อง Prey ที่น่าสนใจที่สุดจุดหนึ่งที่มีต่อ Predator ต้นฉบับก็คือตัวละครที่เป็น Native America ครับตัวละครซึ่งเป็นชาวเผ่าหรือเป็น Native American เนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Prey นะครับใน Predator ภาคแรก ทีมของดัตช์เองเนี่ยก็มีหนึ่งในสมาชิกครับที่เป็น Native American ตัวละครตัวนั้นมีชื่อว่าบิลลี่นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เป็นความเห็นของแฟนๆหลายคนนะครับ ซึ่งผมเองก็เห็นแบบนั้นครับว่าตัวละครที่เป็นตัวละครเด่น ซึ่งปรากฏตัวอยู่ในเรื่อง Prey พี่ชายของนารูนางเอกของเรื่องเนี่ยนั่นก็คือตัวละครเทปเป้แฟนๆเขามองว่าตัวละครเทปเบ้เนี่ยเป็นคล้ายๆกับตัวแทนของตัวละครบิลลี่จากหนังภาคแรกครับ และเป็นตัวละครที่มาต่อสู้กับ Predator เพื่อไถ่บาปให้กับสิ่งที่บิลลี่ตัวละครในหนังภาคแรกทำผิดพลาดเอาไว้ครับ จุดเชื่อมโยงระหว่างบิลลี่จาก Predator ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับกับเทเบ้จาก Prey ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนอกจากความเป็น Native American แล้วเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของแผลที่ถูกกรีดลงไปบนหน้าอกครับ เราจะเห็นได้ว่าในหนังเรื่อง Prey นะครับมีฉากที่ตัวละครเทเบ้เนี่ยถูกจับแล้วก็ถูกไอ้พวกฝรั่งเศสเอามีดกรีด ซึ่งตำแหน่งที่โดนมีดกรีดเนี่ยมันเป็นตำแหน่งเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับกับฉากที่ตัวละครบิลลี่ในหนัง Predator ต้นฉบับเนี่ยใช้มีดกรีดตัวเองครับก่อนที่แกจะเสียชีวิตลงไป ซึ่งอันนี้ไม่ต้องเดาครับผมว่าใช่แน่นอนกับการที่ผู้กำกับจงใจจะกรีดรอยบนหน้าอกของตัวละครเทเบ้ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับตัวละครบิลลี่นั่นเองครับและนี่แหละครับ Easter Egg แล้วก็ Reference ต่างๆ จากภาพยนตร์เรื่อง Prey นะครับอีกหนึ่งเสน่ห์จากภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งความจริงแล้ว Easter Egg เชื่อมโยงเหล่านี้อาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ แกนเรื่องสิ่งที่เขาเล่า แล้วก็ความสนุกสนานตื่นเต้นในภาพยนตร์เรื่อง Prey ต่างหากครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้หลายๆคนติดใจหนังเรื่องนี้เหลือเกินครับ แล้วใครที่ดู Prey จนจบหลังจากฉากสุดท้ายจบลงแล้วมันมีกราฟิกมีภาพการ์ตูนปรากฏขึ้นมาเนี่ยผมว่าหลายคนเห็นครับว่าสุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้น่าจะมีทางไปต่อครับเพราะเขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่านอกจากไอตัว Predator ที่พวกของนารูเจอในหนังเนี่ยมันจะมีกลุ่มใหม่เดินทางมาครับแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วทางสตูดิโอรวมทั้งผู้กำกับเนี่ยเขาจะตัดสินใจเล่าเรื่องราวของนารูกับพวกพ้องโคมันเช่ของเธอต่อไปใน Prey ภาคต่อหรือจะเลือกเล่าเรื่องราวในช่วงเวลาอื่นๆที่ตัว Predator มาเยือนอันนี้ต้องรอดูกันในอนาคตนะครับและนี่แหละครับเรื่องราว Easter Egg แล้วก็ Reference ต่างๆที่มาจากภาพยนตร์ชุด Predator ที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง Prey ครับเพราะว่าจะเก็บไม่หมดละเอียดยิบทุกเม็ดนะครับถ้ามันมีอันไหนหลุดไปตกไปคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ